เอาละครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาเจอลุงมิ้นอีกแล้วเนาะห่างหายกันไปนานนะครับ8-9 เดือนที่ลุงไม่ได้ทำคลิปเลยนั่นเองนะครับ ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ <laughs> คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Ragnarok นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เปิดมาให้เล่นได้สักพักแล้วนะครับ ลุงก็มีโอกาสได้เข้ามาเล่นบ้างนะครับ ไม่ได้จริงจังเหมือนเมื่อก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเนาะ ก็เซิร์ฟที่ลุงเล่นก็จะเล่นอยู่ที่พอนเทเลีย12 นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเล่นอยู่กับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ในที่ทำงานนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูกันว่าลุงเล่นอาชีพอะไรนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาสู่หน้าเลือกตัวละครแล้วนะครับ อาชีพที่ลุงเล่นก็จะเป็น thief นั่นเองนะครับ เป็นโจรนั่นเองเนาะ ก็จะเล่นเป็น assassin นะครับ เป็นคลาสต่อไปนั่นเอง ลุงก็จะเล่นเป็นสาย strength luck นะครับ หรือว่า สาย cri นั่นเองนะครับ ลุงชอบเป็นสาย cri เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าเกมกัน โอเคท่านผู้ชมเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็ เลเวล 35 แล้วนะ status ตัวละครก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ luck ยังไม่ได้เยอะเนาะจะอัพไปที่ AGI กับ strength ส่วนใหญ่ ซึ่งแนวทางการอัพ status ของลุงเนี่ยลุงก็ให้ระบบเขาเป็นคนกำหนดเลือกขึ้นมานะครับ โดยที่กดที่ status แนะนำแล้วลุงก็จะเลือกไปที่ strength 70 AGI 65 แล้วก็ luck 99 นั่นเองนะครับ ลุงจะเล่นเป็นสาย cri เนาะแต่ในอนาคตลุงอาจจะเปลี่ยนแปลงสายก็ได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ลุงขออัพ status แบบนี้ไปก่อนนะครับ ในช่วงแรกเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่า ถ้าผู้ชมอยากจะเล่นสายไหนก็สามารถเลือก status ได้เลยเนาะก็จะเป็นสาย strength หรือไม่ก็ AGI นะครับ สายเอาไว้ เก็บเลเวลแบบ one hit kill ได้นะครับ แต่ลุงชอบเป็นสาย cri นั่นเอง ลุงก็เลยเลือก status แบบนี้มาก่อนนะครับ ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 35 ส่วน job level จะอยู่ที่ 32 นะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวลุงก็จะเปลี่ยนคลาสนั่นเองนะครับ ก็ วิธีการเล่นของเกมนี้ลุงรู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับ ก็จะมีภารกิจต่างๆให้ทำ quest จะอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ลุงก็จะกดไปเลยนะครับ ให้ quest แนะนำ quest หลักแนะนำไปก่อนในช่วงแรก ลุงก็จะทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ กดตาม quest ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวค่อยถึงเวลาจริงๆนะครับ ลุงจะไปเลือกเก็บ monster ที่ลุงต้องการนะครับ ในช่วงแรกลุงก็ขอเอาเลเวลไปก่อนนะครับ เอาเลเวลไปก่อนนี่ โดยทำภารกิจไปก่อนนะครับ ลุงรู้สึกว่าทำตาม quest หลักอ่ะมันจะไปเร็วกว่านั่นเองนะครับ ถ้าเราจะไปยืนเก็บ monster ตัวที่เราต้องการนะในช่วงแรก ลุงก็จะขอทำ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ quest นี้เขาจะให้กำจัด drop 10 ตัวนั่นเองนะครับเราก็จะได้ของขวัญเป็นชิ้นนี้ นี่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมกาชา ticket นั่นเองเอาไว้สุ่มกาชานั่นเองนะครับเราก็ไปตาม quest หลักเรื่อยๆแบบลุงนี่แหละเนาะ skill ลุงจะอัพอะไรบ้างนะครับ skill ก็ไม่มีอะไรลุงก็ปล่อยให้ระบบเขาเลือกเอานะครับนี่เลยประมาณนี้ status หรือว่า skill แนะนำก็จะมีให้2ฝั่งที่แนะนำอยู่แล้ว ว่าเราจะเลือกฝั่งไหนนะครับลุงเลือกฝั่งซ้ายอันแรกนั่นเองนะครับลุงก็จะกดเลือกให้เขาอัพอัตโนมัติมาให้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมระบบตัวเกมก็จะเป็นระบบเก็บ auto แล้วก็ตี auto ให้เรานะครับเก็บ item อัตโนมัติเลยนะครับ เห็นไหมเซนนีแล้วก็ item จะเข้าตัวโดยอัตโนมัติตัวเราจะเก็บอัตโนมัติเลยนะครับ เล่นง่ายๆไม่ยุ่งยากสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับเหมาะสำหรับการเล่นในมือถือนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีของขวัญอะไรให้เรารับบ้างโอ้รับทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ ลุงก็กดใช้เลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บได้อะไรมาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับตอนนี้ ทำ quest ไปก่อน ตอนนี้เหลือ drop 1ตัวตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะสำเร็จ quest เดี๋ยวเราไปส่ง quest กัน โอเคเสร็จแล้วแล้วก็หมุนกระชับปอง1อันนะครับเราก็จะหมุนกระชับปองซึ่งเรามี ตั๋วหมุนอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีตั๋วกาชาประมาณ10ใบนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยปุ๊บ ได้อะไร ดวงลุงสำหรับการสุ่มกาชานี่แบบเกลือมากๆนะครับได้เซนีมาเท่าไหร่ 10,000 นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะหมุนได้อีกไหมนะครับ หมุนได้อีก1ครั้งไหมปุ๊บอีก1ครั้งนะครับปุ๊บ ได้การ์ดเป็นการ์ดแมงสาบเขียวนะครับเพิ่ม status AG บวก1นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะใส่กับรองเท้านั่นเองนะ โอเค ได้การ์ดดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะหมุนเพิ่มล่ะแบบ10ครั้งเราต้องซื้อกาชา ticket 100ใบนั่นเองซึ่งเราไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรส่วนการ์ด rare ๆก็จะเป็นการ์ดบาโฟเมตเนาะแล้วก็การ์ดออกลอด แล้วก็การ์ดอันนี้จะเป็นการ์ดอะไรนะลืมชื่อพาสนาเนาะพาสนาการ์ดอันนี้ status จะลดใช้การ SP ในการใช้ skill ลง 10% นั่นเองนะครับ สาย ที่ใช้ mana เยอะๆเหมาะกับการ์ดใบนี้เนาะการ์ดพาสนาเพราะว่าบวก INT ด้วย5เนาะส่วนออกลอดนี่ก็จะเพิ่ม เลือดหรือว่า HP 1000 นั่นเองแล้วก็จะเพิ่ม สะท้อนความเสียหายนะครับ 5% เมื่อถูกโจมตีแบบธรรมดาหรือว่าโจมตีแบบ กายภาพนั่นเองนะครับส่วนบาโฟเมตการ์ดอันนี้จะเพิ่มอะไรเพิ่มระยะการโจมตีของการโจมตีธรรมดาบวก1นะครับใส่กับอาวุธมือหลักนั่นเองแล้วก็เพิ่มฮิตบวก25นะครับ โอเค เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับเราก็ส่ง quest ได้เลยนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกับ NPC ต่อตาม quest เขาเลยนะครับ มาส่ง quest ต่อนี่ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยมา เห็นไหมเวอร์ชันนี้ไม่ยุ่งยากนะครับเราก็กดตาม quest เขาก็จะพาเราไปอัตโนมัติแล้วก็ quest ต่อไปเขาจะให้เรากำจัด Piggy 10 ตัวนั่นเองนะครับไปกันเรื่อยๆท่านผู้ชม ไปกันไปกัน อ่าฮะเสียงในเกมลุงไม่ได้เปิดไว้นะลุงไม่ได้เปิดไว้ เพราะว่าลุงเวลาเล่นที่ทำงานอะไรเงี้ยว่างๆลุงไม่อยากเปิดเสียงดัง อันนี้ก็จะเป็น ภารกิจ ในการทำ quest กำจัด Piggy 10 ตัว อันนี้จะเป็นการรีวิวคร่าวๆสำหรับเกม The Ragnarok นั่นเองนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสไตล์การเล่นของเกมนี้เป็นยังไง ก็จะมี หลายอย่างเนาะ จะมีโบนัสให้เรากดเนี่ย เป็น ลูกศรสีแดงๆ เราก็กดรับเข้าไปนะครับ มากดรับรางวัลออนไลน์อะไรพวกนี้ก็จะมีของรางวัลให้เราเนี่ย เราก็กดรับไป ซึ่งลุงก็ไม่ได้เล่นมา 3-4 วัน เนาะ เป็นช่วง 3-4 วันที่ลุงไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับ มากดรับของไอเทมก่อน นี่ โอเคเราได้แล้ว แล้วมีอะไรให้เรารับอีกเราก็กดดูเรื่อยๆ มันจะมีเครื่องหมายสีแดงๆอยู่ให้เราเห็น เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเราสามารถไปรับอะไรได้บ้าง อีเวนต์อะไรเงี้ย มีเยอะแยะเลย ทางด้านขวา อันนี้น่าจะต้องเติมนะ ลุงไม่ได้เติมนะครับ ลุงเป็นสายฟรีเหมือนเดิม ประมาณนี้ แล้วก็ carnival อะไรเนี่ย รับอันนี้ได้ เราก็รับเข้าไป รับให้หมดแล้วก็เปิดเข้าไป ปุ๊บ ประมาณนี้ บิงโก บิงโกยังไม่เล่น แล้วก็ Battle Pass นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเติมได้หรือไม่เติมก็ได้นะสำหรับสายฟรี อันนี้ก็เป็นการขอพรยังไม่เอา นะ ยังไม่เอา แล้วก็จะมี Equipment แล้วมีการ Enchant หรือว่าการตีบวกนั่นเองนะครับ ซึ่งลุงก็ตีบวกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ลุงยังไม่ขอตีดีกว่า ตีอาวุธก่อน นี่เพิ่ม power หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีก่อนนะครับ ตอนนี้ quest เราก็เสร็จแล้ว ส่งปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็กลับไปคุยกับ NPC เหมือนเดิม กลับไป อุ้ยมันตีเราหนักนะ เลือดครึ่งหลอดแล้วล่ะ แต่ว่า เราตั้งให้เติมเลือดแบบอัตโนมัติไว้นะครับ แล้วก็เติม SP แบบอัตโนมัติไว้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าไม่ตีหนักจนเกินไปเราก็จะไม่ตาย นะ แสบจริงๆ ตามมาตีเราเหมือนเดิมนี่ เรากดตีได้ไหมนี่ ฆ่าทิ้งไปก่อนไม่งั้นมันตีเราเลือดลดเรื่อยๆ ยืนเฉยๆเลือดกับมานาก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้จะเป็นคร่าวๆเนาะ ให้รู้ว่าลุงกลับมาเล่นเกมแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ลุงก็จะให้เขาอัพ status แบบแนะนำไปก่อนนะ ปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เลย พอกดเลือกปุ๊บเขาก็จะอัพบวกให้เรานะครับ บวกไปเรื่อยๆปุ๊บ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นสายไหนเนาะ ส่วนข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวลุงจะหาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ขอให้ลุงเล่นจริงจังมากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็น อะไรที่มาไวไปไวเนาะสำหรับการเล่นเกม The Ragnarok นะครับ ให้ท่านผู้ชมหลายๆคนดูที่ใครที่ยังไม่เล่นก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ในมือถือนั่นเองนะครับ เหมือนลุงเนี่ย เล่นเวลาว่างนะครับ ประมาณนี้ ส่วน การแนะนำระบบต่างๆ เดี๋ยวลุงว่างๆ ลุงจะมาทำแนะนำเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูว่าใครขอเป็นเพื่อนเรานะครับเราก็รับเลยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักลุงก็ได้ หรือว่าจำชื่อลุงได้นั่นเองนะครับ ในเกมลุงก็จะชื่อ LM Min นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยอาชีพ Thief นั่นเองนะฮะหรือว่าโจรนั่นเองนะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ